สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้ซีรีส์จากต่างประเทศ ถือว่าได้รับความนิยมสูงมากๆครับจากผู้ชมทั่วโลก อย่างที่หลายคนได้รู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 24 The X-Files หรือ CSI ซึ่งซีรีส์เรื่องดังเหล่านี้ครับล้วนใช้นักแสดงที่เป็นชาวอเมริกัน หรือว่าเป็นคนฝั่งยุโรปทั้งสิ้นครับ แต่ในวันนี้ครับมีนักแสดงสาวชาวไทยท่านหนึ่ง นั่นก็คือคุณแก้วจรินาสิริสิงห์หรือที่แฟนๆรู้จักเธอในชื่อของแก้วซาซ่า ซึ่งเธอได้ไปร่วมแสดงกับซีรีส์เรื่อง Strike Back ซีซั่นที่ 5 ที่ออกอากาศทางช่อง HBO ช่องซีรีส์ชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เป็นเจ้าของซีรีส์ระดับ 5 ดาวอย่าง True Blood และ Game of Thrones ครับ แก้วจรินาไปเล่นซีรีส์เรื่อง Strike Back ได้อย่างไร และการทำงานกับทีมงานต่างประเทศจะมีความน่าสนใจขนาดไหน วันนี้ครับคุณบีมวรานิชจะพาเราไปนอกรอบกับคุณแก้วจรินาถึงเรื่องนี้กันครับ
ได้ข่าวมาค่ะว่าแก้วเนี่ยได้เล่นซีรีส์เมืองนอกเรื่อง Strike Back
คือแก้วจะมี manager นะคะที่เป็นฝรั่งที่คอยหางานมาให้ว่าเราจะต้องไป audition ที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่ก็คือทราบเมื่อตอนปีที่แล้วต้นปีค่ะ เราก็ต้องเตรียมตัวพัฒนาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะ รอ cast งานนี้
และถึงแม้ว่าแก้วจรินาสิริสิงห์หรือแก้วซาซาจะเป็นศิลปินที่ผ่านงานแสดงมาแล้ว แต่ในการมาเล่นซีรีส์เรื่อง Strike Back ครั้งนี้ แก้วต้องเริ่มต้นตั้งแต่เข้าไปรับการคัดเลือกเหมือนกับนักแสดงทั่วๆไปค่ะ
เราก็เหมือนกับว่าไปแบบ ไป casting แบบตาบอดเลยก็ว่าได้บทก็ส่งมาให้ดูแค่หน้าหนึ่ง
อืม อืม
ไปทั้งหมด 3 วันนะคะก็คือเห็นคู่แข่งเราด้วยแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็รู้ไงว่าคู่แข่งเราเป็นใครบ้างเราก็เหมือนแบบ
อืม
โอ้ยคนนั้นก็ดูมีประสบการณ์นะอะไรเงี้ยซึ่งเขาเลือกแต่ละคนนี่ลุคไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
แก้วก็เลยไม่รู้ว่าเขามองหาอะไรอยู่
อืม
เราก็รู้สึกว่าต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ได้รับ
อืม
message จากผู้จัดการว่าแบบ
อืม
you got the part อะไรเงี้ยโหกอดเพื่อนแบบ กระโดดกระโดดกระโดดแบบอุ้ยดีใจมากแล้วแบบก็เหมือนฉลองกันไปเลยวันนั้น
นะคะ Strike Back นี่ก่อนที่จะมาเล่นค่ะแก้วเคยได้ยินถึงซีรีส์เรื่องนี้มาก่อนหรือว่าเคยดูไหมอะคะ
เคยได้ยินค่ะ แต่ว่าก็ลองดูแต่ก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะเป็นซีรีส์ที่ผู้ชายน่าจะชอบอะไรเงี้ยเพราะมันจะทหารทหารนิดนึงเกี่ยวกับ
อืม ค่ะ อืม
เขาเรียกว่า British Intelligence เป็นเหมือนแบบพวก spy อังกฤษสายลับใช่ไหมคะแล้วก็เป็นทหารปราบปรามก่อการร้าย
สายลับค่ะ อืม
หรือว่ายาเสพติดข้ามชาติ
อืม
คือมันจะเป็นแอคชั่นที่หนักมาก
ค่ะ
แล้วก็บทจะแบบซีเรียสมากอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างซีซั่นนี้ที่แก้วเล่นคือซีซั่นที่5 แล้วเรื่องราวของซีซั่นนี้ซีซั่นที่5เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ เขาก็เซตไว้ว่าเป็นเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะเป็นผู้ร้ายแล้วก็จะมาก่อการร้ายแล้วก็มายุ่งมีการระเบิดกันในประเทศไทยแล้วก็ต้องสาวเรื่องราวไปว่าใครเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแก้วเองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงซึ่งท้องแก่แบบท้องใหญ่มาก9 เดือนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีสามีเป็นมาเฟียเป็นฝรั่งที่นี่ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้หญิง innocent อะไรเพราะว่าเราก็เป็นลูกสาวของเจ้าพ่อที่กรุงเทพเหมือนกันแต่ก็สามีเราเป็นพวก
อืมค่ะ
เขาเรียกว่าจับ เด็กๆมาเรียกค่าไถ่
อืม
ค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดูว่าเราก็เป็นคนเหี้ยมเหมือนกันเพราะว่าดูสามีสามารถนั่งดูสามีทรมานเด็กได้ก็ค่อนข้างที่จะโรคจิตนิดนึงอ่ะคือเล่นเป็นผู้หญิงที่แบบก็โหดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม บรรยากาศ ความเป็นอยู่ในกองถ่ายระดับแบบ
ค่ะ
international ขนาดนี้ค่ะของแก้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือแก้วก็เหมือนทุกอย่างเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะความฝันอยู่อะ
อืม
วันแรกที่ไปเขานัดแก้ว 5:30ค่ะแถวมีนบุรีซึ่งที่นั่นอาจจะเป็นบ้านของเรากับสามีเราซึ่งเป็นบ้านทรงไทยนะคะติดกับทะเลสาบไปถึงปุ๊บถนนยาวๆที่แบบไปสู่บ้านทรงไทยเราเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สองข้างทางก็แบบมีสปอตไลท์ส่องมี trailer เต็มสองข้างทาง
อืม เรียงกันไปเลยค่ะ
คือแก้วเข้าไปแล้วก็รู้สึกแก้วเหลือตัวแค่นี้เพราะมันดูเป็นอะไรที่มันใหญ่มากอะแบบคือเข้าไปถนนทั้งทาง
อืม ค่ะ
trailer มีรถผู้กำกับรถดารานำกี่คันไม่รู้คนละคันหมดเลยแล้วรถทำผมก็เป็นรถคันหนึ่ง
อืมค่ะ คือแต่งตัวอีกที่หนึ่ง
รถแต่งหน้าก็รถคันหนึ่ง
อ๋อแยกทำผมแต่งหน้ายังแยกกันเหรอคะ
ที่แต่งตัวก็อีกที่แยกกันหมดเลยค่ะแล้วก็แบบมีห้องของตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
โอ้โห ค่ะ
เข้าไปแล้วก็แบบอุ้ยถ่ายรูปใหญ่เลยตื่นเต้นมากแต่ก็ไม่รู้จะแบบไม่อยากจะทำตัวแบบกิ๊ดกราดต่อหน้าใครมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ เก๊กนิดนึง
แก้วก็ต้องทำเป็นเหมือนไม่ตื่นเต้นนิดนึงอะไรเงี้ยคือก็เราเขาเลือกเรามาแล้วแปลว่าเขาต้องชัวร์แล้วว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยการถ่ายทำเรื่อง
ใช่
Strike Back ซีซั่นนี้เนี่ยถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
ตอนนี้ก็คือเพิ่งตอนที่2เพิ่งถ่ายเสร็จเองค่ะนี่เขากำลังจะเบรกแล้วหลังจากนั้นเขาก็ต้องไปที่กระบี่อะค่ะแต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าจะไปถ่ายที่บูดาเปสต์ต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมการที่ได้ไปร่วมงานระดับ international ระดับโลกขนาดนี้ค่ะแก้วได้อะไรกลับมาบ้างกับการร่วมงาน
อือฮึ คือได้เห็นความตั้งใจของทุกคนว่าทุกคนอินกับหน้าที่ตัวเองมากแล้วก็เป็นการทำงานที่แบบใหญ่อะแบบเราทำให้เราตั้งใจว่าแบบเฮ้ยเราไม่สามารถมาให้เขานั่งเทคเราได้ประมาณ10
อืม ค่ะ
ครั้งอะถึงแม้ว่าแบบแก้วถ่ายทำ action เหมือนแบบวิ่งออกจากตึกที่เยาวราชมีระเบิดตุ้มแล้วก็แบบต้องพูดบทอะไรอย่างงี้ไปด้วยร้องไห้ไปด้วยคือเราก็ต้องทำให้ได้
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ภายในครั้งหนึ่งถึง2 ครั้งเท่านั้น
อืม อืม
ซึ่งทำให้เราแบบได้อะไรแบบเรื่องการทำงานของฝรั่งมาอีกเยอะเลยอะค่ะ
สำหรับแฟนๆที่เป็นคอซีรีส์เมืองนอกนะคะก็คอยติดตามผลงานของน้องแก้วได้สำหรับ
ค่ะ
Strike Back ซีซั่นที่5ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคอละครไทยเร็วๆนี้น้องแก้วก็กำลังจะมีผลงานสำหรับละครเรื่องเสือที่ถ่ายทำอยู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
เรื่องนี้บทบาทเป็นยังไงบ้าง
เล่นเป็นตัวร้ายค่ะ
ค่ะนะคะ
ชื่อวิลาค่ะ
ตัวละครตัวนี้ร้ายยังไง
อือหือ ร้ายยังไงก็คือเรียกว่าเป็นอิจฉาละกัน เพราะว่าทำงานที่เดียวกับเทย่าเขาเป็นนางเอกใช่ไหมคะชื่อณจัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ทำงานที่เดียวกับณจันเป็น AE แต่ว่าโดนณจันเนี่ยแย่งลูกค้าตลอด
อืมอืม ค่ะ
เราก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะชอบ flirt กับผู้ชาย
อืม
ใช้เสน่ห์ในการดึงลูกค้าเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเรื่องราวของคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิงใช่ไหมคะแต่เราก็ชอบเรื่องลึกลับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมีอำนาจอยากจะมี
อืม
power ที่มันเป็นอย่างนั้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
นะคะ ซึ่งตอนนี้เริ่มถ่ายทำไปแล้วบางส่วน
เพิ่งเริ่มถ่ายทำได้2อาทิตย์
ค่ะ
สอง week เองค่ะต้องรอติดตามดูว่าจะมีเสือจริงมาเข้าฉากด้วยเตรียมตัวรอติดตามกันนิดนึง
อืมนะคะ อืมนะ
เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะคะ ผ่านช่อง
ค่ะ
5 ค่ะ
ถือว่าเป็นนักแสดงชาวไทยอีกหนึ่งท่านครับ ที่ใช้ฝีมือพิสูจน์ความสามารถ จนได้ไปร่วมงานในระดับอินเตอร์ ติดตามผลงานของคุณแก้วจรินาได้นะครับ ทั้งซีรีส์เรื่อง Strike Back ซีซั่นที่ 5 และละครเรื่องเสือที่ตอนนี้กำลังเดินหน้าถ่ายทำอยู่ครับ ส่วนช่วงหน้าครับแฟนๆของคุณมอสปฏิภาณห้ามพลาดครับ เพราะว่าเขาคือผู้ที่มารับบทประธาน สามีคนที่ 5 ของสาในละครเรื่องอีสา ที่ทั้งเจ้าเล่ห์มีเสน่ห์แถมกะล่อน ซึ่งคุณมอสสามารถถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้ดีมากๆ สักครู่เดียวครับ
แซงที่ปุ๊บแล้วปาดแขน
โอ้ยตัวปิดเป็นเลข8
ดีไหม
สาเอลเคสอ่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องดื่ม M Storm คุณผู้ชมครับ คุณนุ่นวรนุชเคยบอกไว้ว่าความสนุกของการมาเล่นละครเรื่องอีสาคือทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าได้เล่นละครหลาย ๆ เรื่องติดต่อกัน ซึ่งคืนนี้ครับสาจะได้พบเจอกับสามีคนใหม่ ซึ่งก็คือคุณประธาน ที่เขาจะมาทำให้เธอรู้จักกับโลกใบใหม่อีกใบ ซึ่งผู้ที่มารับบทคุณประธานนั่นคือคุณมอสปฏิภาณครับที่เชื่อเลยว่าเมื่อเขาปรากฏตัวออกมา ผู้ชมจะต้องหลงรักอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณมอสสามารถถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้มีเสน่ห์มากๆครับ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปนอกรอบกันที่กองถ่ายละครเรื่องอีสากันเลยครับ
ไฟ ร้อนแรงควันรักรุมเร้าอารมณ์อยู่เรื่อยมา
สวัสดีครับผมมอสปฏิภาณปฐวีการครับรับบทเป็นคุณประธานสามีคนที่ 5 ฉากแรกนะครับเป็นการเปิดตัวของคุณประธานซึ่ง ทีมงานนะครับแล้วคุณผู้กำกับบอกว่าเล่าร้อนมากๆก็เป็นอย่างที่เขาพูดครับเพราะว่าผมเล่นแล้วผมรู้สึกนะครับถึงความเล่าร้อนของคุณประธาน แล้วผมรู้สึกว่าบทนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับผมมากเลยนะผมเล่นแล้วผมรู้สึกอินมากๆเลย จะเล่าร้อนยังไงนะครับพูดไปไม่เห็นภาพเชิญชมครับ
หลังจากที่เซกิจากสาไปไม่นาน โชคชะตาก็ส่งประธานมาให้เจอกับสา ซึ่งเหตุการณ์ในฉากนี้เป็นตอนที่ประธานช่วยสาจากโจรที่มาปล้นสมบัติของสา โดยที่ประธานเองก็ไม่รู้ว่าสมบัติที่สาห่วงนักห่วงหนาคืออะไร และเพราะความอยากรู้อยากเห็นของประธานจึงเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา ก่อนจะลงเอยด้วยฉากเลิฟซีนหวานหยดครับ
ในหีบใส่อะไรอ่ะ ทำไมถึงได้หวงนักหวงหนา
ลุกขึ้นไปเลยเข้าไปเลย นะเฮ้ยปั๊ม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 เฮ้ยปั๊มตอนนี้คุณจะทำอะไรอ่ะทำอะไรแล้วหันไปปุ๊บจะเปิดปุ๊บล็อกคอไว้ก่อนนี่ไม่ได้นะไม่ได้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 พี่นุ่นทำยังไงดีให้เอาขามาเหยียบหีบไว้ได้ พี่มอสเลยจะยกขาเขาขึ้น ผมบอกให้เขาเอาขาออกไป จับหัวพี่นุ่นเอาขาออกเอาขาออก ดันปุ๊บแล้วมือโดนหน้าอกแล้วพี่มอสตกใจเอามือออกปุ๊บจะพูดว่า
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่มอสจะเดิน ปุ้งเข่าโอ้พอเข่าเสร็จแล้วผลักเข่าเสร็จแล้วผลักปุ้ง
นี่เล่นเสาวรีประตูน้ำ
เสาวรีประตูน้ำคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้
เสาวรีประตูน้ำ
ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์
พี่นุ่นเลยโมโหเลยจะเข่าพี่มอส
เสียบกลาง
เสียบกลางแซงที่ปุ๊บแล้วปาดแขน แขน
ตัวปิดเป็นเลข8
มีไหม มีไหม
สาเอลเคสอ่ะ
อันนี้ไม่ love scene ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าบท erotic comedy แบบแนวใหม่ของผู้กำกับสันครับ
รักแต่ แรกพบ ยิ่งได้พบก็ยิ่งพร่ำเพ้อ
แล้วท่านผู้ชมครับคืนนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับละครอีสานะครับ ซึ่งคุณประธานนะครับ ออกอากาศเป็นวันแรกครับ
ขณะเบื้องหลังการถ่ายทำยังสนุกสนานขนาดนี้ รับรองครับว่าภาพในละครจะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ พร้อมกับตามลุ้นเรื่องราวสุดเข้มข้นครับว่าความรักครั้งใหม่ของสาครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปอย่างไรบ้าง ติดตามได้ในละครอีสารายการต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ